ศาสตราจารย์คะ
นะ
ดิฉันคิดว่า
เรากลับได้แล้วไหม
เรา น่าจะสมควรกลับได้แล้วนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
พอจะกลับก็เห็นเห็ดนะคะ
ก็นั่นไงคะ นี่ไงคะนี่สองดอก
กูจะได้กลับไหมคะวันนี้
สองดอกก็งัดเสียมก็หักไปเลยค่ะเสียมก็หัก ก็ขาดไปเลยค่ะเห็ด เห็นไหมคะ
เอาไงดีคะ
กลับค่ะ
ศาสตราจารย์จะได้กลับไหมคะ
กลับค่ะ
เพราะว่าดิฉันคิดว่า
ดูสิคะเห็ด
เชื้อราที่เราเก็บสะสมตอนนี้น่าจะเพียงพอที่จะเข้าห้องแลบในคืนนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ศาสตราจารย์
ไปจ้ะ
เดียนคิดว่าน่าจะได้ประมาณ1หม้อนะคะศาสตราจารย์
ห้องแลบเฮานี่
ห้องแลบของเราถ้าเกิดว่า เชื้อ หัวเชื้อหรือเชื้อรายังไม่เพียงพอเราก็ไปซื้อลูกฮวกใส่ก็ได้นะคะอาจารย์นะ
จ้ะ
ตอนเย็นเดียนคิดว่าน่าจะเพียงพอกับ งานวิจัยของเรานะคะ
จ้ะ ไปเถอะ
ค่ะ น่าจะได้ผลงานการวิจัยอยู่ประมาณสักถ้วย2ถ้วยค่ะ
เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงที่บอบบางเนาะ
ค่ะ ไปค่ะศาสตราจารย์กลับบ้าน